ฉันขอโทษเอเลน
私はもう諦めない。
ฉันช่วยตัวเองไม่ได้เลย
死んでしまったらもう
ฉันต้องมาตายอยู่ที่นี่
あなたのことを思い出すことさえできない。
ความทรงจำที่ฉันต้องมีต่อเธอ มันคงจะหายไปด้วย เอาเฮ้ย ทิมแม่งเลย ทิมเลย เรียบร้อย ทิมหน้าไปหนึ่งที หน้าหงายเงิบเลยครับ ล่วงไป <laughs> โอ้โห โคตรแท้ เจ๋ง กระทืบซ้ำ เป็นไง ฮะ
巨人。
เอาเลยครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Attack on Titan นะครับ part ที่สี่ครับผม ก็หลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วนะครับ มิคาสะได้ตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็มีไททันนะครับปริศนาตัวหนึ่งมาช่วยเอาไว้ได้ครับ แล้วก็มีเอเลนอยู่ด้านในด้วย มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาชมต่อใน part นี้เลยนะครับ ตอนนี้มิคาสะบอกว่าฉันได้โดนช่วยเหลือนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค เราจะเข้าไปสำรวจนะครับ ไททันตัวนี้เลยครับผม คุยกับเขาดูหน่อย ไททันตัวนี้นะครับทำการโจมตีไททันตัวอื่นนะครับ มันผิดปกติจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับไททันตัวนี้กันแน่ ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าไททันตัวอื่นด้วย เป็นไททันที่แบบว่าแปลกมากครับผม แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยทีเดียว โอเค เราจะออกจากที่นี่นะครับ ดูเหมือนว่าไททันตัวนี้นะครับกำลังจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง กรีดร้องเลยครับผม โอ้โห สุดยอดไป ลุยกันต่อเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะครับ เป็น information ไม่มีอะไรมากครับ ไปลุยกันต่อเลยครับผม
なぜ襲ってこない。
เอเลนลุยเลย เอเลน จัดการมัน ทิมแหลก ทิมแหลก โอ้โห หงายเลยครับ คือว่าตอนนี้เราอาจจะรู้ว่าเป็นเอเลนนะครับ แต่มิคาสะยังไม่รู้ครับผม ก็เลยสงสัย อาจจะมีคำถามขึ้นมาเรื่อยๆถ้าไททันตัวนั้นฆ่าไททันตัวอื่น
あの巨人は他の巨人も倒してなら、
แสดงว่าเราอาจจะตามเข้าไปได้เฮ้ยเดี๋ยว
あの巨人について。
ไอตัวนี้จะมากัดเรา หนีก่อน เอเลนไปไหนแล้วเนี่ย เอเลนช่วยด้วย เอเลน จัดการไป
巨人。
ฆ่ามันให้หมดเลย
巨人の弱点を理解して攻撃している。
เราจะคอยดูอยู่ห่างๆนะครับ เอเลนทิมแหลกแล้วครับเจ๋งเจ๋ง
人間には無反応。普通なら、
ดีมากดีมาก
他に襲ってきているはず。
มิคาสะบอกว่าไททันตัวนี้นะครับไม่โจมตีเราแล้วก็ยังรู้จักการต่อสู้เป็นอย่างดีด้วยครับผมเข้าใจจุดอ่อนของไททันทั่วๆไป
あの戦い方、格闘術の概念があるようにも感じる。
เป็นการสงสัยนั่นเอง เอาไงต่อเอาไงต่อ
あれは味方の。
แสดงว่ามันอยู่ฝ่ายเดียวกับเรานี่ ภารกิจมาเลยครับ ไปบริเวณจุดนู้นนะครับ อยู่ประมาณ แปดสิบ เมตร เราจะล่วงหน้ามาก่อนเลย โอเค ตอนนี้นะครับ มิกาสะได้รวมทีมกับอามินนะครับผม
ミカサ、無事か。
มิคาสะ ปลอดภัยใช่ไหม
あの巨人は。
ไททันตัวนั้นมันอะไรกันแน่เนี่ย
飛行士か。
มันผิดปกติจากไททันทั่วไปนี่
とにかく本部に急ぐぞ。
เรารีบไปที่
みんなが戦っている。
headquarter กันดีกว่าทุกๆคน
僕のガスと刃を分けておくよ。
เดี๋ยวฉันจะแบ่งแก๊สและก็เบสให้กับเธอนะ ตอนนี้อามินได้ทำการแบ่งอุปกรณ์นะครับให้กับเรา เราก็สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้แล้ว ไปลุยกันเลย จะมัวรอช้าอยู่ใยต้องจัดหนักๆนี่
戦わなければ勝てない。
ยิงพลุไปเลยครับ ถล่มเลย
聞いてくれ。
เรียบร้อยไหม
提案があるんだ。
จัดไป
あの巨人を本部まで誘導でき
นี่อยากจะบู๊มานานแล้วแต่ไม่ว่าง
あいつに他の巨人を倒してもらうんだ。
ตอนนี้ว่างแล้วตายไปก่อนหนึ่งตัว
アルミンの考えならかっさばいてやる。
ตัวต่อไปรอแป๊บเดียวไอตัวนี้เป็นเด็กโอ้โหมีการขัดจังหวะนิดนึงครับ รอแป๊บรอแป๊บโอ้โหเสียสูตรเลยครับ เมื่อกี้ก็คือกดไม่ทันไง มันดันตัดไปก่อนครับผมเรียบร้อยโอเค
あいつの周囲の巨人を僕たちが倒していけば、
เราจะไปที่บริเวณจุดที่มันให้เราไปนะครับ
新たな巨人を求めて本部へ向かうはずだ。
เป็นฐานที่แห่งหนึ่ง มุ่งหน้ากันไปต่อยาวๆเลยครับ เอเลนก็อาละวาดแหลกเลยนี่หว่าเนี่ยเฮ้ย
応援団
ถ่ายตัวนี้ก่อนพี่มาแล้วจัดไปช่วยเอเลนด้วย
やばいってことだよな。
เดี๋ยวไปทำภารกิจเสริมด้านขวานี่ก่อนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำภารกิจเสริมด้วยจะได้แรงสูงๆนะครับจัดไปไอตัวเล็กแบบนี้สบาย ไปต่อกันยาวๆเลยครับ
巨人どもがみんな
พยายามอย่าไปโดนช่วงกำแพงนะครับมันจะไต่ไม่ได้
本部へ向かってるぞ。人が集中しすぎたんだ。
โอเค
本部が壊されたら
เลาะมาทางด้านนี้แล้วกัน
僕たちはもう終わりだ。
มาที่โล่งจะง่ายกว่าไง ด้านหน้ามีตัวเล็กหนึ่งตัวนี่หว่า เดี๋ยวพี่จัดการให้พี่มาแล้ว
僕は本部の周りの様子を見てくる。
ชาร์จเลย
二人は急いで
ไป
あの巨人を誘導してくれ。
โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปอยู่ทางด้านนี้ ตอนนี้มันกำลังเผลออยู่พอดีครับน่าจะเข้าคอได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งจัดไปดูดิเรียบร้อยครับ
られるのは勝者だ。
สบายสบายอยู่
一旦壁上に撤退したいが。
ตรงสีเขียวตรงนี้ยังไม่เคลียร์กันเนี่ย เดี๋ยวต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่เคลียร์ครับผม รอแป๊บรอแป๊บกำลังมา เอาเคลียร์แล้วนี่ อยู่ด้านหลังเหรอรอแป๊บรอแป๊บขึ้นมาก่อนครับ เมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็หายออกไปเข้าคอแน่นอนเข้าคอแน่นอน เฮ้ยจริงๆโดนจังๆนี่หว่าทำไมไม่เสียเลือดไม่รู้ครับ ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่จังๆเรียบร้อยครับ เราช่วยเอียนได้แล้วครับผม
助かったぞ、アッカーマン。
ทีนี้มาทางด้านขวาดีกว่าครับ
援護をお願いします。
ขึ้นไปทางตะวันตกนะครับเฉียงเหนือแล้วกัน
本部の訓練兵が取り残されているんです。
ねえ。
มีควันขอความช่วยเหลืออยู่
こちらでできるだけ周りの巨人を引きつけておこう。
ไอตัวนั้นมันแฮนเนสนี่หว่าที่เคยช่วยเราตอนเด็กนะครับกำลังลำบากเลย เดี๋ยวเราจะไปช่วยแฮนเนสก่อนแล้วกัน มาแล้วรอแป๊บเดียวรู้สึกว่าจะมีไททันสองตัวนะครับ เป็นสองตัวเล็กๆนี่สบายสบาย
苦戦している。
จัดไปแบบง่ายดายครับ ตัวนี้ต่อเลย เรียบร้อยเคลียร์ แฮนเนสปลอดภัยนะครับ ไปจุดสีเขียวจุดถัดไปเลยครับผม ไปต่อกันรัวๆ
援護してやりてえが、
ด้านนี้ก็มีคนต้องการความช่วยเหลืออยู่นี่
狙う。
ช่วยด้านนี้ก่อนครับ รอแป๊บรอแป๊บกำลังมา มุมนี้ได้ไหมเอ่ยมุมนี้ได้อยู่ครับ เรียบร้อยแน่นอนเคลียร์อีกหนึ่งตัวครับ หมดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวต้องดูดีๆครับ
ミカサ、エレンとアルミンは無事か。
บางทีไม่หมดไง ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนี่ โอเค ได้เดี๋ยวจัดให้กำลังมา
長話は生きて帰ってからだよな。
かっさばいて。
รอแป๊บ รอแป๊บ มาแล้ว
巨人は俺たちに任せろ。
ฟันไป จังๆทีเดียวตาย ซิกแนลมาให้ช่วยอีกแล้วครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม มีไททันอยู่สองตัวด้านหน้า ตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับตัวนี้
登らせない。
ตัวนี้ต้องเจอท่าไม่ตายหน่อยครับ
戦わなければ勝てない。
ถ้าไม่ตายมันจะรีเต็มนะครับ เราใช้ได้เลยไม่ต้องเสียดายครับผม เวลาเราช่วยคนอะไรพวกนี้ ที่ขามันมีของเดี๋ยวก่อน เอาของที่ขามันก่อนครับ รอแป๊บ รอแป๊บ เราไม่รีบ เราไม่รีบ เอาของก่อน จัดไป โอเค ได้ของมาแล้วครับ
次。
สบายสบาย
本部にまだ訓練兵が残っています。
ไปจัดการตัวนู้นก่อนดีกว่า
援護してもらえませんか。
ตัวนู้นล้มแล้วครับ
狙う。
เอาตัวนี้ก่อน มาแล้ว ตัดคอเลย โอเค
切られる。
ทีนี้อีกหนึ่งตัว รอแป๊บเดียว กำลังมากำลังมา เพื่อนเรากำลังแย่เลยนี่ว่า
蹴散らして。
ไอตัวนี้ตัดแขนมันก่อนดีกว่าครับ ฟันแขนไปทั้งสองข้าง
もう一押し。
อีกรอบนึง เอาให้ขาด
トライ。
ได้ของมาแล้วครับ ตาด้วยคอ รอบนี้คอ
クリスタ、
เข้าคอไป
なぜここに。
อู้ไม่ตาย คอฟันสองทีเลยนะครับตัวนี้ ผมอยากจะได้เกรด เอส จำเป็นที่จะต้องทำภารกิจเสริมนะครับ ให้เยอะที่สุด ก่อนที่จะไปฆ่าภารกิจหลัก
救援要請か。助けに行かねえと。
มาแล้วมาแล้ว รอแป๊บ รอแป๊บ ไอตัวเล็กก่อนเลย
頼む。
จัดไป
狙う。
ตามด้วยตัวใหญ่ ฟันแขนก่อน
トラ
จัดการแขนทั้งสองข้างก่อนครับ
なぜこんなところに
ที่ขามีของนี่
補給物資を持ってきたの。
เอาของที่ขาก่อนดีกว่ามั้ง
これしかないけど。助か
ฟันไป เรียบร้อยครับ
もう一押し。
ส่วนสุดท้ายเข้าคอ กระจุย เรียบร้อย โอ้โห สะใจ เคลียร์ไหมเพื่อน เคลียร์ไหม เดี๋ยวต้องรอให้เคลียร์ก่อน ก่อนที่จะไปเป้าหมายถัดไปนี่ครับ ปลอดภัยหรือยังเนี่ย ไอตัวเนี้ย สีเขียวเนี่ย โอเค ได้ไหม มาหามันแป๊บนึงครับ
救援要請。
เหมือนมันจะยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ได้ไหม โอเค ได้แล้วครับ หรือว่าต้องฆ่าไอตัวนี้ก่อนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงล่างก่อนเลยนะครับไอตัวนั้นปล่อยไป
このままじゃ壁性に引けねえ。
ผมหาไททันไม่เจอแล้วไงผมจะมาเคลียร์ด้านล่างนี้ก่อน
巨人どもが邪魔しやがる。
ก่อนที่จะสายเกินไป รอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว
ガスは節約しろよ。
ตรงนี้มีแค่ตัวเดียวเองเหรอเนี่ย
今はまともに補給できないんだからな。
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัดคอเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ของไม่เอา
生きられるのは勝者だけ。
ไปต่อเลย
おう、助かったぞ。
ฐานของเราตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ครับ
本部にいる訓練兵を助けたいんです。援護してもらえませんか。
ไม่น่าจะแตกแน่นอน
訓練兵が。わかった。
จัดการในตัวเล็กนี้เลยครับวิ่งมาหาเราพอดี
せめてこっちで少しでも巨人を引きつけておく。
เตรียมตัวตาย ไปอีกไม่ช้า เรียบร้อย
生きられるのは勝者だけ。
โอเค ไม่เท่าไหร่ ไปต่อเลย ด้านหน้าหนึ่งตัว
かっさばいてる。
ตัวนี้ก็เตรียมตัวตายได้เลย ภายในหนึ่งที จัดไป
生きられるのは勝者。
นิ่มๆง่ายๆครับ
本部はまだ無事だ。
เฮ้ย มีเกตขอความช่วยเหลือด้านนู้นอีกแล้วเหรอ
他の巨人が近づいてきている。
เมื่อกี้ก็ช่วยไปแล้วนี่ ทำไมมันยังไม่หายอีกก็ไม่รู้ครับ แก๊สหมดแล้วด้วย เดี๋ยวแวะเติมแก๊สแป๊บนึง
クリスタを探しに来たの。
เติมแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดาบด้วยครับผม
巨人に会うとかついてねえな。
เปลี่ยนดาบด้วย โอเค เฮ้ย ดาบทำไมไม่ยอมเปลี่ยน เดี๋ยวรอแป๊บ เปลี่ยนดาบแป๊บ เอาเฮ้ย บอสโผล่มาเลยครับ เรายังไม่ทันช่วยภารกิจเมื่อกี้เลยบอสโผล่มาแล้ว พุงโยมาเลย <laughs> โอ้โห มันมาหน้าตาคล้ายๆกับตัวเมื่อ part ที่แล้วเลยนะครับ มุกเดิมหรือเปล่าเนี่ย มุกเดิมนี่หว่า <laughs> หันมายิ้มเหมือนเดิมเลย ไม่มีมุกใหม่เล่นแล้วเหรอเนี่ย ยังไงก็ต้องช่วยตรงนี้ให้ทัน รอแป๊บพี่มาแล้วน้อง
このままじゃ本部に近寄れない。
เตรียมตัวตายได้เด็กนรก
巨人を利用しつつ他の巨人を倒そう。
จัดไปเรียบร้อย เคลียร์ ไททันบอสโผล่มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสามตัวเหรอ ไม่เท่าไหร่ครับ เราจะไปฆ่าไททันธรรมดาก่อน เพื่อเป็นการเก็บแต้มนะครับ ไอตัวนี้ผมจะบินเลยไปเลย เราเลยไปเลยครับ ฆ่าตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นตัวธรรมดาได้แต้มครับผม
散らして。
มีของด้วยนี่ที่แขน เอาของหน่อย เอาของหน่อย จัดไป แขนขาดแล้ว โอเค เอาให้ขาด เอาให้ขาด เรียบร้อยครับ ขามีของด้วยนี่ จัดให้ได้ ทีนี้ช่วงคอต่อเลย ชาร์จไป ฟัน เรียบร้อย กระจุย ตัวต่อไปเลยครับ
かっさばいて。
ตัวต่อไปนี่เอาคอเลยครับ ไม่มีของครับผม ตัดคอไป เรียบร้อยไงได้ ทีนี้ก็ได้เวลาไปฆ่าบอสกันแล้วพวกเรา ตัวนี้ก็เจอท่าไม่ตายเลยแล้วกันนะ
買わなければ勝てない。
พวกเราเตรียมพร้อมลุย จัดการเลยเรียบร้อยครับ เอาของที่แขนก่อน ที่แขนมีของ ฟันไปสองจังหวะ ต่อจังหวะที่สาม นี่ขาดไหม เหมือนจะยังไม่ขาด เฮ้ยอึดใช้ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยววนมาด้านหลังก่อน เราจะฟันคอมันนะครับ พุ่งไป จัดการมัน ตายไหม เรียบร้อยครับ บอสเสร็จไปหนึ่งตัว เหลืออีกสามนะครับผม ไปต่อยาวๆเลย อยู่ด้านขวาตรงนี้ใช่ไหม ต่อแป๊บเดียว
狙う。
กำลังมา ฟันคอก่อนเลย เปิดที่คอก่อนเลย ทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย ตัวนี้ตายง่ายว่ะ อ๋อ เอเลนมาช่วยเราเนี่ย ก็เลยตายง่ายครับ บอสเหลือสองครับ ไปต่อไปต่อ ไอ้สองตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆกันเลย เราอาจจะฆ่ายากนิดนึงครับ เฮ้ย มันปีนขึ้นมาด้วยเหรอ เดี๋ยวต้องตัดแขนมันก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ฐานของเราพังนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เท่าไหร่ เสียจังหวะนิดนึง
このままじゃ本部が破壊される。
เริ่มใหม่เลยครับผม ที่แขนมีของนี่ ตัดแขนด้านนี้ก่อนแล้วกันครับ
頼む。
ด้านนี้เป็นเสี้ยนหนาม กระจุยไป อีกหนึ่งข้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ติดเอเลนครับผม เอเลนมายืนบังทำไมเนี่ย เฮ้ย อย่าขวางดิ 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 เอเลน จัดไป ขอขาก่อน ให้มันล้ม ล้มไหม ทีนี้ก็ตามด้วยแขนเลยครับ ทางนี้มีของอยู่ ผิดเหลี่ยม ผิดเหลี่ยม เอเลนอย่าเสือก โอ้โห เอเลน เอเลนแย่งเราครับ กระจุยไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวเลยดีกว่ามั้งเนี่ย สู้ยากเหลือเกิน ขอแขน ไม่ได้ว่ะ หลบก่อนหลบก่อนรอบนี้ของพี่ ตาพี่บ้างเอาแขนขึ้นมา แขนไม่ขาดแล้วเนี่ย หลบไป เอเลนแม่งขวางว่ะผมไม่เอาแล้วครับตัวนี้ ผมสู้ยากเหลือเกิน มันติดเอเลนไง ปล่อยมันไปแล้วกันขอตัวนี้ก่อน สู้คนเดียวง่ายกว่าครับ หลายตัวแล้วมั่วจัดไปจัดไปเออมันต้องแบบนี้ถึงจะง่ายตามด้วยขา มีแคนนอนให้ใช้ด้วยนี่หว่าไม่เอาครับชอบฟันมากกว่าจัดไป แขนต่อเลย เอาแขนให้ขาดเอาให้ขาด เรียบร้อยทีนี้ก็ตาคอเลยครับปิดฉากตายไหมเรียบร้อยครับผมกระจุย เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วกำลังมารอแป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้ถ้าเอเลนไม่ขวางนี่ผมฆ่าตายนานเลยครับ ตัดแขนมันก่อนแขนมันมีของ จัดไปเอาของมาเรียบร้อยครับได้ของแล้วครับ ทีนี้ก็ได้เวลาปิดฉากกันแล้ว ตายไหม ตายโอ้ยังไม่ตายตัวนี้เหนียวจริงครับผมรอบนี้ชัวร์ๆกระจุยไป เรียบร้อยครับเคลียร์ สุดยอด
これで本部に入れる。
เฮ้โชว์ดาบเลย เส้นทางสู่ headquarter เคลียร์แล้ว มามุงดูอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย ยอ ทิ่มหน้าเข้าไปกระตุย โอ้โหหงายเงิบสองตัวเลย
ありゃ、なんだ。
อะไรกันเนี่ย
ミカサ、
มิกาสะ
無事だったか。
เป็นยังไงบ้าง
みんな、あの巨人は巨人を殺しまくる奇行種だ。
เอาละพวกเราทุกคน ไททันตัวนั้นมันผิดปกติจากไททันตัวอื่นเลย
俺たちには興味を示さない。
ดูสิ มันไม่สนใจพวกเราเลยสักนิด
あいつをうまいこと利用できれば
เราน่าจะใช้มันในการหลบหนีได้
できる。
เป็นโอกาสดีนะครับที่จะหลบหนีตอนนี้ ขอให้ได้แรงเอสโอ้โห ค่าไม่พอเหรอ ค่าไม่พอครับค่าน้อยไปไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์เคลียร์ภารกิจซะเยอะเลยเวลงเวลาอะไรได้หมด เราสังหารนะครับไททันน้อยเกินไปครับผม เลยไม่ได้เกรด S ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับ ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นแล้วกัน ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปลดล็อกนะครับตัวละครชื่อว่าจีนนะครับผมออกมาด้วยส่วนเรื่องชื่อนะครับมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนจากในหนังการ์ตูนนิดหน่อยเพราะว่าหนังการ์ตูนมันแปลมาจากเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับก็เลยทำให้ชื่อมันเปลี่ยนเพราะว่าบางทีเวลามันไปขายในอเมริกาอย่างเงี้ยมันจะสลับชื่อนะครับ ตอนนี้ที่เราเล่นได้ก็จะมีจีนกับคอนนี่นะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองตัวในโหมดเสริมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกำแพงโรเซ่ซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างกำแพงทั้งสามไปลุยกันต่อเลยครับ เอาละตอนนี้เรามาอยู่ที่ฐานทัพแล้วนะครับ โอเคทำอะไรเดีย มีอะไรให้เราทำบ้างหรือเปล่าเนี่ย อัปเกรดพวกอาวุธชุดเกราะก่อนดีกว่ามั้ง อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ดาบเราอัพได้หรือเปล่าเอ่ย สามารถอัพขั้นที่สามได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะขาดของอยู่นี่ ของไม่พอครับ ขาดอะไรก็ไม่รู้อัลต้าอัลต้านะครับเราไม่มีไม่เป็นไร รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรที่ผมอัพได้ทีนี้ครับ มันขาดพวกวัตถุดิบไม่เป็นไรเราไปลุยกันต่อเลยครับผม
やった。
ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าไททันมันจะเคลื่อนไหวไปทางไหนนะครับรู้แต่ว่าเราสามารถที่จะทำงานร่วมกับมันได้ แต่ว่ายังไงก็ต้อง อยู่ในพื้นที่ที่พอดีครับจะเข้าใกล้มากไม่ได้ครับผม โอเคเราจะทำยังไงต่ออามิน ตอนนี้เราจะต้อง resupply นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็วางแผนที่จะหนี โอเครับทราบไปต่อเลย ไททันตัวนี้ก็เดี๋ยวมันจะบ้าอีกครั้งนึงครับอาละวาดแน่นอน นั่นไงฟังเสียงดูก็รู้ครับ ชัดเจนมาก โอเคลุยกันต่อเลยครับ หักแขนไป นึกว่าจะทิ่มไม่ทิ่มหักแขนก่อนแล้วก็เหวี่ยงเฮ้ยชัดเจนว่ะเจ๋ง โอ้
巨人に助けてもらう。
อุ้ยได้เวลาที่จะเล่นไททันแล้วเว้ยเจ๋ง
夢みてえな話が。
เฮ้ยกดปุ่มอะไรเนี่ย
夢じゃない。
เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ครับมันไม่ได้สอนผมก็กดมั่วๆไปก่อน
ここであの巨人により長く暴れさせる。
เข้ามาดิทิมแหลกทิมแหลกเลยจัดไปอยากจะเล่นไททันมานานแล้วเว้ย
私たちが生き残るための最善策。
เข้ามาเลย
議論は後だ。
ไอตัวเล็กจะเอาเหรอฮะ
あの巨人が暴れている間に補給しよう。
จับมา แล้วก็ทุบพื้นกระจุยไป มากี่ตัวเข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงครับมีการสอนเลยครับผมกดปุ่ม X นะครับเพื่อโจมตีธรรมดากดปุ่ม Y เพื่อโจมตีแบบขว้างนะครับผม กด A เป็นการหลบ โอเคแล้วก็กด X หลังจากที่หลบเป็นการโจมตีนะครับด้วยท่าชาร์จเข้าใจแล้วก็กด A ค้างไว้เป็นการกระโดดครับผม การโจมตีจะช่วยเพิ่มนะครับ Rage Meter พอเต็มก็ให้เรากดปุ่ม B นะครับจะเป็นท่าไม้ตายครับเรียกว่า Rage Attack รับทราบครับผม จัดหนักๆไปจัดหนักๆไปไอ้นี่เป็นไงเพื่อนฮะเข้ามาเลย
大丈夫だ。
สอนท่าเหวี่ยงเหรอจัดไปมาเข้ามาเลยเข้ามาให้หมดเลยมา
あの巨人は何の巨人より強い。あいつのために暴れているうちはこの建物も潰されないだろう。
รอบนี้คล่องแล้วคล่องแล้ว เข้ามาเลย ทิ่มแหลก จับมา แล้วก็ฟัดพื้นเข้าไปกระจุย
そして本部にたどり着ける。
กดยาง เติมหน้าเข้ามาเลย กดปุ่ม A ค้างไว้กระโดดโอเค เล่นเป็นเลยครับ อยู่ทางไหนหมดมาดิมาดิรอบนี้ได้เล่นตัวใหญ่แล้วเว้ยมันแน่นอนเข้ามาเลย เข้ามาเลยตัวเล็กใจใหญ่แล้วน้องกระจุยไป เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด จัดไปกระโดดมาก็ทิ่มแหลก มันให้ใช้ท่าเวลากระโดดนี่หว่าโอเคกระโดดกระทืบนี่ไง กด X เวลากระโดดนะครับจะเป็นท่ากระทืบครับผม รอบต่อไปก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายเลยครับกระทืบตัวนี้ก่อนท่าไม้ตายกับไอเด็กนี่เลยแล้วกันทิ่มหน้าให้กระเด็นครับ เสีย เจ็ดพันสามร้อยเจ็ด เลยนะครับผม ลุยกันต่อเลย จริงๆน่าจะมาใช้ท่าไม้ตายกับไอ้พวกนี้นะอยู่กันเยอะดีครับ กระโดดกระทืบแล้วทิ่มแหลกทิ่มแหลกเลยมาเอามา กระทืบมันไม่โดนพลาดไปนิดนึงทิ่มไปทิ่มไปกระจุย ไอ้ตัวเล็กนี่เดี๋ยวหยิบมาดีกว่าครับ หยิบมาแล้วก็ซัดพื้นไอ้นี่ตัวเล็กๆต้องโดนแบบหนักๆหน่อย
巨人と
ถ้าซัดพื้นนี่ถ้าใช้กับพวกเด็กจะแรงมากนะครับ ซัดตรงนี้เลย หมดหรือยังยังไม่หมด มันก็มีหลายตัวนี่หว่าพวกไททันจัดไปจัดไปเดินหน้าทิมยาวๆเลยครับ ด้านนู้นมีอีกหลายตัวเลยครับผม เดี๋ยวต้องเจอท่าไม้ตายหน่อยด้านนี้อยู่กันเยอะใช่ไหมอยู่กันเยอะใช่ไหมจอดทิมไป กระจาย ด้านหลังทำไรมีสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอน้องกระจุย เกียงยางเกียงยาง ด้านหลังอีกหนึ่งตัวมีกระโดดเข้าใส่ด้วยครับทิมดิกระโดดเข้าใส่ก็ทิมดิเรียบร้อย
一斉に脱出するぞ。
ทางด้านล่างนี่มีเยอะเลยครับ ดูเหมือนว่าหัวหน้าจะมาแล้วนะครับผม อยากเจอก็ได้เข้ามาเลย ทำอะไรมาเนี่ย น่าเกลียดจริงๆหูน้ำลายยืดย้อย ทุเรศมาก เฮ้ยมันจะกินคนนี่หว่าช่วยไว้ก่อนครับสี่เรียบร้อยกระจุยช่วยได้ทันไอ้ตัวนี้ต่อเลยอย่าเสือกอย่าเสือกกับพี่กระจายไป อยู่กันเยอะๆแบบนี้ต้องเจอท่าไม่ตาย เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อมีการให้เรากด อาร์ บี นะครับใกล้ๆกับไททันนะครับตัวที่แบบว่าเป็นเป้าหมายที่เราจะสังหารเพื่อทำการนะครับมองไปที่มันเป็นการล็อกนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะยกเลิกได้ด้วยครับ โอเคไม่มีอะไรมาก การล็อกหมายภารกิจตาย
俺たちあの巨人を援護するか。
กระจุยไปโดนเตะ ตัวเล็กนี่ต่อเลยครับหยิบมา
巨人を助けるだと。
เราก็ทุ่มกระจุย หมดหรือยังหมดหรือยังเพื่อนฮะหมดหรือยัง ไอตัวเป้าหมายที่มาเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ยเราจะทำการล็อกเป้าหมายมันนะครับหามันไม่เจอ เดี๋ยวเราเคลียร์พวกตัวเล็กพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ตัวใหญ่อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงครับเราเจอแล้วครับนี่เลยพอกดมันก็จะเป็นการล็อกเป้านะครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ จัดให้จัดให้ถ้าไม่ตายต่อเลยกระจุยไหมเรียบร้อยครับ หน้าหงายเงิบเลยหมดยัง หมดหรือยังเอออาละวาดถล่มบ้านเรือนเล่นดีกว่าตีกระทืบเล่นเลย
あの巨人、
เคลียร์เลยครับผ่านอีกหนึ่งด่าน เคลียร์พื้นที่นะครับโอ้โหล้มระเนระนาดเลยพวกไททันนะครับผม กระจุยโดยฝีมือเอเลนของเรา
あの巨人の謎を解明できれば、
ถ้าพวกเราสามารถไขความลับของไททันตัวนั้นได้
この絶望的な現状を
เราอาจจะสามารถใช้เขาในการฝ่าวิกฤตเหตุการณ์โหดร้ายในครั้งนี้ไปได้
打破するきっかけになるかもしれない。
同感だ。
เห็นด้วยเลย แต่มันหมายความว่า
そんなこと。
例えば
ยกตัวอย่างเช่น
あの巨人が味方になる可能性があるとしたら
ถ้าพวกเราได้ไททันตัวนั้นเป็นพันธมิตรแล้วก็
どう？
มันก็ไม่ต่างอะไรจากเรามีอาวุธที่
どんな大砲よりも強力な武器になると思わない？
โหดยิ่งกว่าแคนนอนขนาดใหญ่
味方だと本気で言ってんのか。
พวกเราเนี่ยนะเธอบ้าหรือเปล่า เฮ้ย เอาเฮ้ย เอเลนอยู่ดีๆล้มลงไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย
さすがに力尽きたみてえだ。
แสดงว่ามันน่าจะใช้พลังจนหมดแน่เลย เอาเอเลนออกมาได้นะครับออกมาทางด้านหลังนี่ครับผมโอ้โห ลอยขึ้นมาเลย
エレンだ。
เอเลน
エレンはあの時
เอเลนออกมาจากหลังของไททันงั้นเหรอ
巨人に飲み込まれた。一体。
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
これをエレンが
นี่สรุปว่าเอเลนเป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหม
やったってことか。
โอเคครับรอบนี้ได้เกรด S นะครับผมได้อยู่ มันไม่ยากอะไร <laughs> ก็เลยได้เกรด S ไอจุดเมื่อกี้ด่านที่แล้วเราพลาดไปนิดนึงครับไม่เป็นไร โอเค จบมาได้สวยงามนะครับสองภารกิจ โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ